Morning เสียง <coughs> ล้างหน้าก่อนนะคะ ยิ่งใส่ที่คาดผมนะคะ หน้ายิ่ง อย่างแรกนะคะที่จะมาช่วยตาของส้มตอนนี้นะคะ ก็คือ จริงทุกคนน่าจะรู้กันดีแล้วนะคะ ถุงชาเขียวแช่เย็นตอนนี้คือตาบวมมาก ต่อมานะคะก็ช้อนสแตนเลสนะคะ ก็เอาไปแช่เย็นแค่ สองถึงสาม นาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับวิธีนี้นะคะ คือปกติอาจจะทำอย่างนี้นะคะ แต่ส้มชอบใช้ ตัวที่เป็นแบบ โค้งๆอันนี้แปะนะคะ มันเย็นกว่า กดหนังตาเบาๆนะคะ อย่ากดแรงมาก สุดท้ายนะคะก็คือการนวดหน้านะคะ ก็เป็นวิธีที่ส้มทำบ่อยแล้วก็ชอบทำที่สุดนะคะ แต่ว่าก่อนที่ส้มจะนวดนะคะ ส้มก็จะมาร์กด้วยอันนี้ก่อนนะคะ เป็นเอ่อว่านหางจระเข้นะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่ทุกคนมีหรือว่าเอ่อหาซื้อง่ายนะคะ อันนี้ส้มใช้เป็นแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ค่อนข้างจะหนืดอยู่นะคะเนี่ยอีอีอี คือตอนนี้หน้าส้มแบบแพ้เครื่องสำอางอยู่ด้วยนะคะ แพ้เครื่องสำอางหรือแพ้ครีมอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ ก็ ผดขึ้น ตรงนี้เต็มเลยนะคะ แล้วก็หน้าผาก แล้วก็ปากด้วย จริงๆแล้วนะคะ ก็หน้าบวมตาบวมแบบว่าหน้าโทรมนะคะ ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องกินมาม่าดึกแบบส้มนะคะ ก็จริงๆเราก็ไม่สบายหรือว่าภูมิแพ้หรือว่าบางคน ปาร์ตี้หนัก หรือว่า ร้องไห้หนักก่อนนอนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ใช้ได้เหมือนกันกับ วิธีนี้แล้วก็วิธีแต่งหน้านี้นะคะ จะมานวดหรือว่ากดจุดกันนะคะ ก็อยากจะแบบง่ายๆนะคะ บอกว่าไม่ได้ซับซ้อนแบบต้องนวดอะไรมากมายนะคะ ก็ให้กดกลางหน้าผากนะคะจริง กดต้องแรงมากนะคะ สามนิ้วสามจุดจริง แล้วก็ข้างล่างหัวคิ้วนะคะ ที่มันแบบว่ามือเราแบบเข้าไปพอดี แล้วก็ไล่ออกมาเรื่อยๆนะคะ ไล่ออกมาตามคิ้ว อย่างนี้นะคะประมาณสี่ห้ารอบก็พอนะคะ แล้วก็จะวน เป็นวงกลมนี้ทำให้เลือดแถวนี้มันเดินดีขึ้นนะ ต่อมานะคะก็กดใต้ตาตรงนี้ เป็นใต้ตาตรงนี้นะคะตรงที่แบบจับไปแล้วเป็นตรงกลางกระดูกตรงนี้พอดีเลย ต่อมาก็ตรงข้างปีกจมูกตรงนี้นะคะกดเข้าไป จุดตรงกลางคางนะคะก็ใช้นิ้วกดก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นตรงนี้กดได้นะคะ ต่อมาเราจะลดแก้มแล้วนะคะทำมือเป็นอย่างนี้นะคะสองนิ้ว นี่ แล้วก็ตรงโหนกแก้มตรงนี้นะคะแล้วก็ดันเข้าไปนิดนึง สองนิ้วแบบเมื่อกี้เลยนะคะในการ วน ข้างล่างขึ้นไป ไม่ต้องแรงนะคะเบาๆ นี่นะคะตรงกรามเราเนี่ยแหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะนี่ รู้สึกว่ามันก็จะช่วยให้บวมน้อยลงนะคะแล้วก็ เราจะไป ล้างหน้านะคะแล้วก็ไปแต่งหน้ากันต่อ ที่ส้มชอบนะคะคือมันปิดค่อนข้างดีมากนะคะแล้วก็ไม่ได้ดูแบบหนาขนาดนั้นด้วยนะคะเนี่ยมีรอยแดงพอดีเลยนะคะเดี๋ยวจะปิดให้ดู ต่อมานะคะส้มจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์นี้ของ Canmake นะคะปิดใต้ตาแล้วก็รอยแดงที่เหลืออยู่แถวๆนี้นะคะ ใช้เป็นสีเหลืองตรงกลางนะคะปิดรอยแดง มันจะออกเป็นสี คอนซีลเลอร์ออกอมชมพูนิดหนึ่งนะคะมันจะได้ปิดใต้ตาได้ด้วย ตอนนี้หน้า โล่งมากนะคะก็จะเขียนคิ้วก่อน จะเขียนให้คิ้วดูเอ่อ เข้มนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่เข้มมากแล้วก็ ยาว ออกมากว่าปกตินิดหนึ่งนะคะ เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาก็คือจะทำให้หน้าเรามันเล็กลงนะคะเพราะฉะนั้นก็จะใช้เป็นอันนี้ส้มมาใช้เป็น contour stick นะคะมันจะเป็น แบบสองด้านด้านหนึ่งเป็นสีขาวอีกด้านหนึ่งเป็นสี ออกน้ำตาลนะคะไว้ contour ก็ตรงนี้ส้มจะแบบไม่ได้เน้นให้แบบหน้าชัดขนาดนั้นนะคะก็แค่จะทำให้แก้มมันลดน้อยลงนะคะแล้วก็ตรงแถวนี้ จากตรงกลางนี้นะคะเวลา blend ก็ blend อย่างนี้นะคะแบบ blend ลง นิดนึง ส้มไม่อยากบอกว่าป้ายไปขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวมันจะแบบใหญ่เกินแล้วทำให้จมูกมันดูแบบเป็นปื้ดๆนะคะ ใช้เป็นแปรงคอนซีลเลอร์นี่แหละนะคะแล้วก็ ลงมานิดหนึ่งเวลาหน้าบวมนะคะเรา contour จมูกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะมันจะช่วยให้หน้าเรามันฟึบมาอยู่ตรงกลางอย่างรวดเร็วนะคะไฮไลท์ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงปลายนิดหน่อย นี่ ก็ตรงนี้นิดนึงก็คาง ต้องการให้แค่สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ จะทำแค่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ใช้ ฟองน้ำนี่แหละ blend เลย อย่างแรกนะคะจะใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ สีน้ำตาลอ่อนนี้ก็แล้วแต่สีผิวของแต่ละคนเลยนะคะเป็นน้ำตาลที่ เข้มกว่าสีผิวขึ้นมาอีกประมาณเบอร์สองเบอร์นะคะ อย่างนี้ทาให้ทั่วนิดนึงนะคะ เวลาที่ตาบวมนะคะบางคนก็อาจจะแบบว่าคัดเบ้าหรืออะไรอย่างนี้นะคะให้มันดูแบบว่าตาลึกหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่า ส้มใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะจริงๆใช้วิธีนั้นก็ได้แต่บางทีเราก็จะรู้สึกแบบขี้เกียจบ้างหรือว่าคัดเบ้ารู้สึกว่ามันยากอะไรอย่างนี้นะคะส้มก็จะใช้เป็นอีกวิธีหนึ่งคือ ใช้เป็นแปรงแบบว่าใช้เป็นแปรงเขียนคิ้ว หรือว่าจะเป็นแปรงอายไลเนอร์หัวตัดก็ได้สเปรย์นะคะหรือว่าใครไม่มีสเปรย์ก็จิ้มจิ้มน้ำนิดหนึ่งนะคะ ส้มจะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็จะเขียนลงไปนะคะคล้ายๆแบบ liner เลย เสร็จแล้วก็ใช้แปรงเดิมนี่แหละค่ะแบบว่าไม่ต้องจุ่มไม่ต้องจิ้มอะไรแล้วนะคะในการเกลี่ย สีที่ทาไปตอนแรกนะคะที่ชิดขอบไปเกลี่ยออก เวลาทำแบบนี้นะคะมันก็จะต่างจาก liner ตรงที่ถ้าเป็น liner เนี่ยเราเขียนแบบว่าออกมาหนาขนาดนี้นะคะมันก็จะดูแบบเป็นเส้นไปแล้วนะคะแต่ว่านี้เวลาที่เราแบบเกลี่ยออกแบบว่าโดยทำให้มันเหมือน liner เนี่ยมันจะทำให้ลืมตาขึ้นมาแล้วมันดูแบบว่ายังไม่ได้เขียนเยอะหรือหนาขนาดนั้นนะคะ คนที่ตาสองชั้นหลบในนะคะก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะใช้หางเนี่ยค่ะลากออกมานิดนึงเลยเป็นแบบเหมือนกับ liner นิดนึง สำหรับตาล่างนะคะส้มจะใช้เป็นแปรงแบบนี้ ต้องใช้แปรงแบบบางๆนะคะเพราะว่าตอนเขียนขนตาล่างเนี่ยส้มไม่อยากให้มันดูแบบเอ่อฟุ้งนะคะเขียนลงไปตรงเอ่อขอบขนตาเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะจะเพิ่มสีน้ำตาลข้างบนหน่อยก็ได้นะคะในการเกลี่ย เสร็จแล้วนะคะจะใช้เป็นเอ่อ liner หรือว่าเป็นดินสอแบบไหนก็ได้นะคะในการเอ่อเขียนหัวตานะคะเพราะว่าตาเรามันค่อนข้างจะบวมนะคะเขียนหัวตาตรงนี้ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะดัดขนตานี้นะคะของมาจอริก้านะคะ เป็นหัวแบบนี้ เพราะว่ามันจะมีเหมือนตัวแบบเป็นไฟเบอร์หรืออะไรสักอย่างนะคะอยู่ข้างใน ถ้าเรารีบปัดหรือว่าแบบปัดเร็วๆอะไรอย่างนี้นะคะมันจะแบบติดกันเป็นก้อนมาก แล้วก็ขนตาล่างด้วยนะคะ ใช้เป็นสีออกเอ่อขาวๆนิดนึงนะคะเป็นการไฮไลท์ ตรงเบ้าตาตรงนี้เรามันจะค่อนข้างคล้ำนะคะก็ให้ไฮไลท์ลงไปตรงนี้นิดนึง ก็จะดูสว่าง ตอนนี้ก็ตาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปทำอีกข้างนึงนะคะแล้วก็มาปัดแก้มกัน ยิ่งเราไปปัดไฮไลท์นะคะมันก็จะยิ่งเด่นเพราะฉะนั้นส้มจะใช้เป็นปัดแก้มที่เป็นเนื้อ matte นะคะแบบว่าไม่มี เอ่อ shimmer ไม่มีอะไรเลยนะคะเป็นเนื้อ matte matte ก็จะปัดง่ายกว่า ก็จะปัดให้มันอยู่ตรงกลางอย่างเดียวเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบวงกลมแบบเป็นสองจุดนะคะแต่ว่าเราจะปัดให้มันฟุ้งนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ปัดให้มันแบบออกไปข้างๆแบบอย่างนี้นะคะก็ จะปัดให้มันอยู่ตรงกลางนิดนึงถ้าจะ blend ออกก็ blend แบบเฉียงขึ้นนิดนึงมีตรงกลางนี้พอ ถ้าวันที่ส้มหน้าบวมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะหรือแบบรู้สึกว่าหน้าแบบดูผิวไม่ดีนะคะส้มก็จะไม่ค่อยใช้สีที่อ่อนหรือว่าเป็นสีนูดนะคะเพราะรู้สึกว่ามันทำให้แบบ มันดูแบบปากกลืนไปกับหน้านิดนึงนะคะก็จะใช้เป็นเอ่อนูดแบบว่าทาข้างนอกนะคะแล้วก็ไล่สีแบบเป็นสีแดงข้างในนิดนึงนะคะก็อันนี้จะใช้เป็นสีที่เป็นมันไม่นูดมากนะคะมันจะคล้ายๆกับสีปากนิดนึง อันนี้เป็นทินนะคะนี่ แดงส้มเหรอไม่นะก็แดงอยู่ตรงนี้นะคะตรงกลาง ฮึฮึฮึ อือหือนะคะ ไม่ให้มันติดฟัน นี่ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้หน้าเราเนี่ยดูเรียวแล้วก็ดูยาวนะคะ ก็คือต่างหูนะคะ ก็ต่างหูเนี่ยคือจะใส่เป็นแบบ ยาวๆนิดนึงนะคะ มันจะช่วยให้หน้าเราเนี่ยมันดูเล็กแล้วก็ยาวขึ้นนะคะ มันอาจจะช่วยแบบว่าดึงดูดความสนใจจากแก้มเราไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้ส้มก็กำลังหาเอ่อสีปัดแก้มใหม่ๆ แบบว่าอยากลองนะคะ ก็ถ้าใครที่มีอันไหนแนะนำนะคะ หรือว่าอันไหนที่ใช้แล้วชอบ หรือว่าอันไหนที่อยากให้ส้มลองนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาข้างล่างได้นะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วที่ถามเรื่องรองพื้นไปก็ work มากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยกันคอมเมนต์นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับวันบวมๆโทรมๆของส้มนะคะ ก็ตอนอต้นคลิปตอนตื่นนอนก็อาจจะน่ากลัวนิดนึงนะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ หรือว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืม subscribe กันข้างล่างนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย